การพูดเนียนหวานๆตอนหลัง เกิดจากการรู้สึกผิดที่พูดสะกิดใจตอนแรก ก็เหมือนกับชิบหายหลุดหลุดไปแล้วอะจะไปขอโทษเดี๋ยวก็ขยี้
เดี๋ยวอ่า
สำหรับคุณสุภาพสตรีที่รู้สึกว่าคนรักของคุณหรือคนที่คุณกำลังคุยอยู่เนี่ยเขาขอโทษไม่เป็นหรือบางทีเขาตีเนียน สวัสดีครับผมโค้ชจิ๊บอธิการหนุนภักดีนะครับผู้ให้คำปรึกษาด้านความสัมพันธ์ และมีความเชี่ยวชาญพิเศษในเรื่องของความรักและผู้ชาย ถ้าใครต้องการจะปรึกษากับผมเป็นการส่วนตัวนะครับ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ทางไลน์นี้ครับ และนี่เป็นภาพนะฮะ คิว แอนด์ เอ ในไลฟ์ทุกวันพุธที่เราทำกันตอนสองทุ่มนะครับ ซึ่งมีคำถามที่น่ารักมาก เขาบอกมีผู้ชายที่ คุณสุภาพสตรีคนนี้คบอยู่เนี่ยตีเนียน คือพูดจาไม่เข้าหู แต่ก็ทำเป็นหวานกลับมา พอเขาทำอย่างนี้เขารู้สึกว่าเขาอยากให้เขาขอโทษนะเขาไม่ชอบอะชีต้องทำยังไง เชิญชมเลยครับ
โค้ชคะสมมุติแฟนพูดอะไรที่สะกิดใจเราความรู้สึกเราแล้วเหมือนเขารู้ตัวแล้วเขามาพูดหวานใส่ทีหลัง
ครับ
แล้วเรารู้ทันว่าเขากำลังเนียนเราควรทำยังไงดีคะนอกจากว่าทำให้เขารู้ว่าเรารู้
พูดสะกิดความรู้สึก
คือเขาพูดไม่ดีกับเราก่อน
ใช่
แล้วเขาก็รู้นะรู้ตัวแต่ก็เนียนเนียนมา
แล้วพูด แล้วก็พูดหวาน
อ่า
พูดหวานๆใส่เราทีอีกทีนึง
ครับ ครับ
อืมเราควรจะทำยังไง
จิ๊บมองว่านะ การพูดเนียนหวานๆตอนหลัง เกิดจากการรู้สึกผิดที่พูดสะกิดใจตอนแรก
อืม
ครับ
ก็เหมือนกับชิบหายหลุดหลุดไปแล้วอ่ะ
หลุดไปแล้ว
เออ
อ่า
พูดไปได้ไงวะเนี่ยแต่แบบจะไปขอโทษเดี๋ยวก็ขยี้
เดี๋ยวอ่า
พอขยี้เสร็จแล้วเดี๋ยวแม่งขยี้กลับใช่ไหม
หรือเสียฟอร์มไม่ไม่
เดี๋ยวเสียฟอร์มก็อะไรก็ได้
อ่า
เสร็จแล้วก็เลยหวานใส่นะ ตัวเองกินอะไรยังขนมหรือเปล่า
อืม อืม
ซึ่งถ้าเรามองดีๆมันก็คือวิธีการขอโทษอีกแบบหนึ่งที่
อืม ครับ
ที่ไม่ได้พูดขอโทษตรงๆอ่ะ
อ่า
อืม
ใช่ไหม
ใช่
ถ้ามันไม่ได้ใหญ่หลวงมากจิ๊บมองว่าให้มองแบบนี้ แต่ถ้ามันใหญ่หลวงมากฟังจิ๊บนะ สิ่งที่ยูพูดกับเขาได้ก็คือเหมือนกับเมื่อกี้ที่แนะนำคือพูดด้วยความจริงใจแบบตัวเองเขาบอกเลยนิดนึงเมื่อกี้ที่ตัวเองพูดมันแบบมันสะกิดใจเขาอะ
ครับ
อืม
เขารู้สึกว่าตัวเองอาจจะไม่รู้ตัวนะ แต่แบบแบบเขา เขาฟังแล้วมันไม่ชอบอะตัวเองช่วยช่วยอย่าเล่นแบบนี้ได้ไหมอะไร
อืม
ถ้าพูดแบบนี้มาผมว่าผู้ชายเขาจะจะมีคำจะมีคำขอโทษออกมาเองโดยที่ไม่ได้แบบ
ก็ เออ เอออ่าอ่า
อ่ะ
อ่า
ถูกอ่า
จริงจริงจริง
ใช่
อ่าถ้าเกิดพูด
มันจะแบบเราเราขอโทษนะอะไรอย่างเงี้ย
หวานหวานเนี่ย ใช่ใช่ใช่ make sense นะเพราะพูดอย่างแจ๊คบอกคือ ถ้าพูดปุ๊บแม่งจะรู้โอ้ย
เออเฮ้ยขอโทษอืม
เขาขอโทษในตัวเองเขาไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
ใช่ใช่ใช่
ก็ได้
ใช่ครับ
อืม
ก็ได้
อืม
นะครับ และใครก็ตามนะฮะที่ต้องการเข้าใจความรักเข้าใจความสัมพันธ์ หรือเข้าใจในตัวผู้ชายให้มากกว่านี้เนี่ยคุณสามารถเรียนได้นะฮะง่ายๆเลยนั่งเรียนอยู่ที่บ้านผ่าน Facebook หรือเว็บไซต์นะครับเพียงติดต่อทีมแอดมินของผมทางไลน์นี้ครับ หรือใครอยากจะแอดไลน์ไว้เพื่อสอบถามปัญหาเบื้องต้นได้ฟรีครับ เราไม่มีค่าใช้จ่าย ก็แค่อยากจะให้ทุกท่านที่ต้องการจะมีความรักแท้ ความรักที่ยั่งยืน ความรักที่ให้พลัง คุณต้องฟังโค้ชจิ๊บ get ป่ะ?